สวัสดีทุกท่านจากยอดดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่เชียงใหม่ถามว่ามาทำอะไรต้องบอกงี้ครับว่าขอพี่บอลเลยว่าพี่ในฐานะที่ผมเป็นติ่งมิตซูบิชิผมขอทดสอบรุ่นนี้เลยดีกว่านะครับนั่นก็คือนี่ครับ Mitsubishi Triton Athlete ที่อยู่ข้างหลังเราและผมมีลูกคู่ด้วยครับนั่นก็คือ
สวัสดีครับผมก้าวจากไทยไดเบอร์ครับผม คนหล่อคนเดิมที่เคยมาเจอกันในช่องนะครับ
ตัวรถจะเป็นอย่างไรเจ้าก้าวจะว่ายังไงผมจะว่ายังไงไปว่ากันครับ ก็สวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ที่ผมบอกเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับ All New Mitsubishi Triton Athlete นะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดให้สื่อมวลชนได้ทดสอบมาสักทีนะครับก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของ feeling ต่างๆของตัวรถเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันอีกสักนิดดีกว่านะครับว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างจาก ตัวปกติที่เป็น Ultra Prime ทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างแรกสุดถ้าคุณดูจากหน้าตาตัวรถเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ารถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดจากนี่เลยครับเริ่มแรกสุดเลยก็คือในเรื่องของกระจังหน้านะครับที่เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวถังคือถ้าเป็นรุ่นรองๆลงไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะทำเป็นสีขาวสีเดียวกับสีตัวถังที่เป็นสีขาวเลยถ้าเป็นตัวสีส้มที่เป็นสีประจำรุ่นเนี่ยก็จะเป็นสีส้มอีกเช่นกันนะครับและถัดมาก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับตัวขอบคิ้วตรงนี้ที่จะเป็นขอบ Dynamic Shield นะครับแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมตอนนี้ก็ทำเป็นสีดำแล้วเช่นกันแล้วก็ตัวกันชนหน้าจริงๆกันชนหน้าชิ้นล่างตรงนี้ เป็นชิ้นเดิมกับ ตัวธรรมดาทั้งหมดนะครับที่ไม่เหมือนเดิมมีแค่ตรงนี้ครับก็คือชิ้นพลาสติกสีดำตรงนี้ที่จะแปะเข้ามาทางด้านหน้านะครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความบึกบึนถึกทนมากยิ่งขึ้นถัดจากด้านหน้าก็จะมาดูด้านข้างด้านข้างเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับที่จะแปะเข้ามาเพิ่มนะครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูโปร่งดูกว้างมากยิ่งขึ้นชุดล้อก็จะเป็นสีดำนะครับจริงๆล้อมันเป็นล้อลายเดิมกับตัวอัลตร้านั่นแหละแค่ทำสีดำก็เท่านั้นนะครับแล้วก็ ทางด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวนี่ครับตัวกระจกมองข้างตัวครอบตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวมือจับประตูมือเปิดประตูที่เป็นสีดำแล้วก็แหลกหลังคาตรงนี้นะครับซึ่งทางมิตซูบิชิเนี่ยบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เข้ามาแค่เพื่อให้มันดูสวยงามนะสามารถใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้จริงนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อันนี้เป็น sport bar นะครับก็ทางด้านหลังก็จะไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นักนอกจากนี่ครับ กันชนท้ายที่จะทำเป็นสีดำด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Athlete และแน่นอนมือจับท้ายสีดำด้วยเช่นกันซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถเห็นได้จากภายนอกนะครับว่านี่คือความแตกต่างของตัว Athlete กับตัวธรรมดาทั่วไปพอเปิดเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยสิ่งที่คุณจะอาจจะส่วนตัวผมนะมองว่ามันค่อนข้างน่าประหลาดใจสักนิดหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะเน้นโทนสีดำส้มนะครับคือความดำของมันเนี่ยมันมีตั้งแต่หลังคาเลยนะครับคือหลังคาเนี่ยถ้าเป็นตัวรองเนี่ยหรือว่าตัวล่างเนี่ยมันจะเป็นสีขาวหรือสีครีมนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดนะครับมือจับก็ยังคงมีมาให้อยู่นอกจากหลังคาแล้วคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ดำในที่นี้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันจืดชืดมากเกินไปเขาก็จะมีการขลิบเป็นด้ายสีส้มตรงนี้นะครับก็คือจะทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทหน่อยละกันนะครับ สิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือเขาจะให้หน้าจอที่เป็นจอ TFT นะครับ Infotainment ขนาด 9 นิ้ว ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยจะรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ ที่รองรับที่ว่าก็คือนี่ครับเพิ่งติดขึ้นมาก็คือตัว Apple CarPlay นะครับรองรับแบบไร้สายเลยนะครับ นอกจากจอตรงนี้แล้วที่จะให้ดูต่อก็คือนี่พวงมาลัยของเขานะครับพวงมาลัยเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นสีดำจริงๆตัวหนังตรงนี้เนี่ย เป็นหนังวัสดุเดียวกับตัวรองนะครับก็คือตัว Prime ตัว Ultra แต่ ตัวนี้จะมีการเพิ่มอย่างที่บอกครับเพิ่มด้ายที่เป็นเดินตะเข็บด้ายสีส้มมาด้วยนะครับและที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือตัวเบาะของเขานะครับคือตัวเบาะของเขาเนี่ยตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง สลับนะครับก็คือเป็นหนังธรรมดาแล้วก็เป็นหนังด้านนะครับเหมือน Alcantara นะครับแล้วก็จะเดินด้ายสีส้มแล้วก็เป็นหนังสีส้มนะครับซึ่ง เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ย ถ้าดูจากลวดลายหนังเนี่ยคุณจะแอบรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ นาวาร่า
เหมือน เหมือนเลย
เหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนเลย
จนบางคนเข้าใจว่ามันแบบเอ๊ะไปเอาหนังนาวาร่ามาหรือเปล่า
จริงๆ ถ้าพูดกันอีกอย่างก็คือรายละเอียดมันมีมากกว่าเบาะที่เหมือนธรรมดา
ใช่ใช่ใช่แต่เอาเป็นว่าคือลวดลายหนังเนี่ยเหมือนได้แรงบันดาลใจกันมานะครับแล้วก็ไอตัวเบาะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเบาะผู้ขับเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมด8ทิศทางนะครับก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับก็คือมีหน้าหลังสูงต่ำนะครับแล้วไม่ใช่ต่ำแค่แบบต่ำทั้งอันนะคือเนี่ยปรับอย่างนี้ได้
อ่า เหมือน
เนี่ยนะครับปรับคือแบบต่ำทั้งอันหรือว่าจะเชิดหน้าเชิดหลังเชิดได้หมดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปรับดันตรงนี้ได้แล้วก็มี lumbar support ด้วยแต่ว่า lumbar support เนี่ย ส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็ปรับได้เยอะนะครับเนี่ยถ้าคุณดูจากกล้องตรงนี้เนี่ยคุณลองดูนะปึ๊บเดี๋ยวผมปรับให้ดูปึ๊บ ดันได้เยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าก้าวถึงบอกว่าดันไม่เยอะ
มันดันเยอะครับ แต่ว่าไม่โดน
ไม่โดนหรอ
มันแล้วแต่สรีระคนด้วย อย่างของผมถ้าคนตัวใหญ่ขอโทษนะครับ ผมเป็นคนตัวใหญ่แล้วก็ตัวสูงและหลังผมเป็นคนยาวเป็นคนหลังยาวขี้เกียจสันหลังยาวนะครับ ก็ ไม่ถึง
อ๋อ
<laughs> แต่อย่างของคนทั่วไปขับอะแบบที่ว่าเป็นปกติคืออย่างที่บอกนะร่างกายผมไม่100%ถ้าคนทั่วไปน่าจะโดนนะอย่างของพี่พี่ต้องลองนั่งดู
ก็โดนเดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าเบาะมันเป็นยังไงปึ๊บ
อ่า
เนี่ยสำหรับเบาะของตัวเนี้ยนะครับคืออย่างแรกที่ต้องชมก่อนก็คือด้วยความที่มันเป็นเบาะแบบหนังด้านนะครับก็คือหนังกลับทีเนี้ยพอเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอตัวที่เป็นหนังแบบเนี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากให้ขึ้นมาปุ๊บแล้วมันรู้สึกลื่นๆนิดนึงมันจะได้นั่งสบายหน่อยแต่ส่วนตัวผมว่าเป็นคนชอบเบาะกระชับนะครับพอมันเป็นหนังกลับแบบเนี้ยมันเลยจะค่อนข้างจะเสียดทานกับเสื้อผ้ากับกางเกงได้ค่อนข้างดีทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวไม่ค่อยไหลแล้วตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ยจริงอยู่ว่าเราขับมาจากเชียงรายแต่จุดที่ผมเริ่มทดสอบจริงๆอ่ะคือช่วงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่แล้วขึ้นมาขับขึ้นมาจนถึงตัวเนี่ยขึ้นมาจนถึงดอยปุยนะครับแล้วลองสาดโค้งเล่นบนดอยสุเทพนะครับก็เฮ้ย ตัวไม่ไหลนะ คือเบาะค่อนข้างจะกระชับ แล้วแม้ว่าผมจะเป็นคนตัวหนานะครับ เป็นมนุษย์หุ่นหมี แต่สังเกตดีๆเนี่ยผมยังสามารถขยับตัวได้อยู่ นะครับ คือเหมือนปีกเบาะมันอะไม่ได้บีบเข้ามากระชับเขาเรียกอะไรไม่ได้บีบมาเยอะเกินไปเท่าไหร่นัก แม้กระทั่งตัวเจ้าก้าวเอง เจ้าก้าวเนี่ยจริงๆตัวหนากว่าผม
ใช่ครับ
มีปัญหาไหม
ไม่มี
เออ ใช่ไหม
พอเริ่มปีกเบาะกับออกแบบหนังแบบนี้ที่เป็นหนังกลับแล้วก็โดยรวมของตัวสรีระเบาะสบายด้วยเดินทางไกลไม่เมื่อยเลย
ใช่ ใช่ คือเดินทางไกลเนี่ยสบายมากนะคือวันนี้เราอยู่บนรถกันมาประมาณ จะเรียกว่าทั้งวันก็ได้นะ เพราะว่าเราสตาร์ทมาตั้งแต่9โมงเช้า
9 โมงเช้า
แล้วเราสลับกันขับมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยประมาณบ่ายสามนะครับ ก็คือ3โมงเย็นนั่นแหละ ก็ยังสามารถ เอ้ย นั่งได้สบายๆอยู่ คือเบาะจริงๆอ่ะค่อนข้างดีเลย จุดที่ผมจะติงอ่ะมีอยู่แค่เรื่องเดียวในมุมของผมนะ ก็คือ หัวเบาะ
อืม
ที่ผมไม่ชอบก็คือหัวเบาะเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้มันดันหัวเยอะกว่านี้หน่อย
ใช่
เพราะว่าเวลาขับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ดันหัวแล้วมันจะรู้สึกว่าหน้ามันจะหงายๆนิดนึง ถ้ามันดันกว่านี้แล้วมันอยู่ใน
อืม
position ที่พอดีอันเนี้ยน่าจะโอเคนะครับ
โอเค
แต่ว่าในเรื่องของ position การปรับตำแหน่งพวกเนี้ย ก็สามารถปรับได้ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะติดอยู่แค่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ผมกับเจ้าก้าวเนี่ยคิดเหมือนกันก็คือความสูงเบาะ
ถูกต้องครับ
นะครับ คือความสูงเบาะเนี่ยตอนเนี้ยแม้แต่ผมปรับต่ำสุดอะผมก็ยังรู้สึกว่ามันสูงอยู่ดี
อืม
คือผมอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนติดนั่งรถสปอร์ต
ใช่
หรือนั่งรถเก๋ง
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราต้องการแบบให้เบาะมันจมๆนิดนึงเราจะได้รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่โคลงเวลาที่รถโคลงอะไรพวกนี้เราจะรู้สึกว่าตัวไม่เหวี่ยงไปกับรถ
อ่าใช่ใช่แล้ว
เวลาเรานั่งจมๆอะเราจะรู้สึกมั่นคงกว่า ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของฝั่ง ผู้ขับนะครับ ก็รู้สึกแล้วว่ามันสูง แต่พอไปนั่งฝั่งผู้โดยสารอะฝั่งเนี้ยถ้าคุณสังเกตดูดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าเหมือนเบาะมันแอบสูง ซึ่งมันไม่ได้แอบหรอก ถ้าคุณนั่งปุ๊บคุณจะรู้สึกเลยว่ามันสูงจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมนั่งตรงเนี้ยเห็นแนวฝากระโปรงชัดเจนเลย เจ้าก้าวคิดว่าไง
เอางี้คือถ้าเรามองในมุมของคนที่นั่งกระบะมาก่อนเนาะ
อ่ะ
อย่าง PPV หรือกระบะมาถ้ามานั่งคันนี้จะรู้สึกก็ทั่วๆไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่เราติดภาพจำกับการนั่งรถเก๋งมาน่ะมานั่งคันนี้ปุ๊บอะเวียนหัวสูงแน่นอน
อืม อ่ะเอากล้องมา
อ่า
เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะลองให้เจ้าก้าวขึ้นนั่งดูเลยก็ได้ปึ๊บ
ดู นี่นะ อันนี้ผมแค่เข้ามานั่งแบบ เนี่ย ผมสูง178กำปั้น2นิ้ว แล้วเบาะตัวนี้นะครับปรับขึ้นลงไม่ได้ด้วย
ใช่
มันเป็นแบบปรับมือนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าด้วยฝั่งนี้แต่ว่าปรับขึ้นลงไม่ได้ มันก็เลยรู้สึกว่าอย่างที่พี่จอพูดว่าถ้าบางคนอ่ะ ที่เขาชอบแบบนั่งรถเก๋งมาก่อนหรือว่า
อืม
มีชอบสรีระเบาะที่เป็นคล้ายๆทรงสปอร์ตนั่งคันนี้จะรู้สึกสูง
ใช่
ขนาดผมนั่งผมยังรู้สึกสูงเลย
ใช่
สูงแบบสูงคือมันมอง เห็นฝาโปร่ง <laughs> แบบชัดเลยอ่ะ
แล้วคือถ้าสูงกว่านี้อย่างเช่นพี่บอลน่ะสูง180กว่าอีกนิดนี่คือหัวติดแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับคือข้อดีก็คือโอเคมันคุณสามารถมองเห็นเหลี่ยมมุมของรถอะชัดเจนเห็นไหมพอคุณสูงเท่านี้คุณจะเห็นเหลี่ยมรถชัดเจนแต่ว่าอย่างที่บอกการนั่งเบาะสูงอะเวลาที่คุณแบบไปเล่นโค้งหรืออะไรพวกนี้เวลาเดินทางอะมันจะทำให้เมาหัว
มองเห็น ถูกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าคนไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เราไม่ได้เป็นคนแบบเมารถง่ายใช่ป่ะ
มึนหัว อืม
ถ้านั่งอย่างเงี้ยแล้วหนักนั่งชิลนั่งแบบอยากเห็นวิวทิวทัศน์อ่ะ
อืม
ไอ้มุมเนี้ยโอเค ซึ่งแต่ผมบอกกันตรงๆว่ามันอาจจะไม่ได้โอเคกับทุกคนแค่นั้นเอง
มันแล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ
นะครับแต่นี่คือเรื่องเบาะนั่งทีนี้เนี่ยที่อยากจะให้ดูต่อก็คือในเรื่องของความสะดวกสบายในห้องโดยสารนะครับเอาตัวพวงมาลัยก่อนนะครับคือตัวพวงมาลัยที่บอกไปเมื่อกี้มันมีการเดินตะเข็บด้ายสีส้มจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวก้านพวงมาลัยเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยก็เป็นก้านที่
ครับ
มีปุ่มค่อนข้างจะครบนะแล้วปุ่มค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งก็สามารถปรับในเรื่องของตัวหน้าจอที่เป็นตัวจอตรงนี้ได้ซึ่งจอตรงนี้เนี่ย นิสสันนาวาร่า <laughs> นิสสันนาวาร่าชัดๆนะครับเว้นแค่ตัวอักษรที่อาจจะไม่เหมือนแล้วก็ interface บางอย่างที่ไม่เหมือนสักเท่าไหร่แต่เป็นว่าตัวเนี่ยการใช้จอเข็มเรือนไมล์อย่างนี้แล้วก็สัดส่วนตรงนี้นาวาร่าชัดๆนะครับ
อืม
แต่นอกจากตัวที่เป็นจอที่เป็นนาวาร่าแล้วเนี่ยคือ สิ่งที่ผมน่าเสียดายก็คือ มันไม่มีแป้น paddle shift นะครับอันนี้เนี่ยอาจจะขัดใจตรงที่ว่าคือกระบะ ในบ้านเราเดี๋ยวนี้ paddle shift เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น option ที่ติดรถโดยส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่เข้าใจคำว่าคุณเคยมีไหมพอคุณเคยมีแล้วมันหายไปมันเลยน่าเสียดาย ทีนี้เรามาดูในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับเบาะหลังเนี่ยข้อแรกที่ผมอาจจะติงก่อนก็คือตัวประตูเนี่ยแม้ว่ามันจะ จังหวะเปิดอาจจะมีเสียงก้องนะแต่พอปิด ว้าวนะครับเสียงดีแต่ข้อสังเกตแรกก็คือผมรู้สึกว่าประตูมันแอบเปิดแคบไปหน่อย
ใช่
มันน่าจะแบบ90องศาอย่างนี้เลยไหมอะไรแบบนี้แต่นี่มันคือแบบมันเหมือนแค่แบบประมาณ80องศาเท่านั้นเอง
เนี่ยที่เรามองกันเนี่ยไม่ที่เราบอกว่าแผงประตูมันบางใช่ปะแต่เราลองมองมาดูที่ขอบประตูนี้ มึง <laughs> ดูดิสิ
คือแผงอะแผงมันบางนะแต่ตัวประตูมันหนานะ
แผงมันบาง คืบอะครับ มันหนาหน่อยนะ
เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยสบายใจได้นะครับมิตซูบิชิก็ไม่ใช่รถที่อ่อนด้อยเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะ
ใช่ ถูกไม่เคยอ่อนด้อยเลย
ทีเนี้ยพอขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือจับตรงนี้เว้ย
นี่
ขึ้นมาปั๊บปุ๊บ ตัวเบาะเนี่ยมันก็ยังคงมีความเป็นมิตซูไททันอยู่คือไททันเนี่ยหลายคนที่ซื้อหรือว่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างทั้งหลายแหละมันจะบอกว่า เบาะนั่งแถวหลังของไททันเนี่ยนั่งสบายสุด ในกลุ่มรถกระบะด้วยกันซึ่งยังเป็นอยู่ไหมยังเป็นอยู่เพราะว่าข้อแรกนี่ครับ
ลองนั่งดู
พนักหลังอ่ะมันยังมีความเอนอยู่ทำให้เวลาคุณนั่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันมีความเอกเขนก ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้าน
ใช่ใช่นี่ดูที่ตัวพี่จอนั่งตอนนี้คือเอนตัวได้เลย
แล้วคือ
ทิศมันรับ
หลับได้นะหลับได้เลยนะครับหลับได้เลยคือนั่งได้สบายมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวเบาะหลังตรงนี้เนี่ยใช้หนังเหมือนกับด้านหน้าซึ่งก็อย่างที่บอกมันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือเวลาคุณนั่งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายตัวนักในตอนแรกเพราะว่าคุณอาจจะชินกับการที่ใช้เบาะหนังแบบหนังแบบเนี้ยแล้วพอนั่งปุ๊บแล้วมันลื่นมันแบบ
ขยับตัวง่าย
เอนสบายแต่ข้อดีก็คืออย่างที่บอกครับถ้าสมมติคุณเจอคนขับที่แบบซิ่งๆอ่ะ แล้วเขาสาดโค้งเล่นอ่ะคุณจะไม่ไหลเว้ย คุณจะไม่ไหลแล้วคุณจะนั่งได้แล้วแบบมันรู้สึกกระชับดีนะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งตรงนี้เนี่ยแม้ว่าหัวเบาะเนี่ยอาจจะไม่ได้ดันหัวเหมือนกับด้านหน้าอย่างที่บอกไปแต่ข้อดีคือพอมันเป็นผู้โดยสารตอนหลังมันสามารถเอนหัวได้แล้วก็นอนได้สบายนะครับแล้วตัวเบาะตรงนี้เนี่ยถ้าพี่บอลเนี่ยผมจะได้ว่าพี่บอลเคยบอกว่าตัวนี้มันสั้นไปแต่ส่วนตัวผมอ่ะที่เป็นมนุษย์ไม่ได้สูงมากนักอ่ะ ผมว่ามันพอดีเว้ย
กับรู้สึกว่าอีกข้างหนึ่งที่ body ใหญ่กว่านี้สั้นกว่าคือฟอร์ด ฟอร์ดจะสั้นกว่า
ฟอร์ดสั้นกว่านี้อีกนะ
ใช่
คือฟอร์ดอะด้านหน้ายอมรับว่านั่งสบายดีมันดูแน่นๆตับๆแต่พอข้างหลังอะกลายเป็นอึดอัดเลย
อืม ใช่
นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูที่หนาเบาะที่สั้น จริงๆอะบานประตูช่วงนี้แคบกว่าด้วย
ใช่ ช่วงประตูแคบกว่า
แคบกว่าด้วย
แต่ว่าประตูของฟอร์ดเปิดกว้างกว่าเวลาขึ้นมันเลยง่ายกว่า
ใช่
อืม
ไททันตัวนี้บอกเลยว่าผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบาย
อืม
เกือบจะที่สุดถามว่าทำไมเกือบจะที่สุดเพราะว่าโอเคเบาะนั่งสบายทุกอย่างสบายมีเนี่ยมีที่วางตรงนี้ด้วยซึ่งค่ายอื่นไม่มีนะครับมีที่วางตรงนี้ให้ตึ๊ดๆที่ผมบอกว่าเกือบสบายคืออะไรก็คือ แอร์ แต่ตัวนี้เนี่ย เขาเพิ่มแอร์หลังมาให้นะแต่แอร์ที่ว่ามันคือเป็นนี่นะครับจริงๆแล้วมันคือ blower ซึ่งมันจะมีตัวดูดอากาศตรงนี้แล้ววิธีการใช้งานเนี่ยถ้าหลายคนบอกไม่เย็นใช่มันไม่เย็นจริงๆเพราะว่ามันจะใช้วิธี circulate ลมจากด้านหน้าเข้ามาเป่าด้านหลังนะครับข้อดีก็คือลมเนี่ยมันสามารถกระจายเข้าหาตัวผู้โดยสารได้กว้างขวางกว่าเพราะว่าถ้าตอนอยู่ข้างล่างเนี่ยแบบเนี้ย มันจะโดนแค่หัวเข่าต่อให้คุณเปิดสูงยังไงมันก็จะโดนหัวเข่าเฉียดขึ้นมาอยู่ดีแล้วมันจะโดนตัว
ใช่ อืม
ทีหลังนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยคือคุณเอาขาโดนขาอันนึงโดนตัวอันนึงโดนหัวอันนึงยังได้เลยนะครับแต่ข้อเสียคือลมมันไม่ค่อยเย็นเพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้ดูดมาจากคอยมันต้องดูดลมจากด้านหน้าซึ่งการใช้งานเนี่ยคุณจะต้องใช้ลมคู่กลางตรงนู้นเนี่ยหันขึ้นมาให้มันตรงกับปาก blower ตรงนี้มันถึงจะดูดลมเย็นเข้ามาแค่นั้นเลยนะครับแต่มันว่าในเรื่องความสะดวกสบายอ่ะผมว่า ไว้เราค่อยพูดตอนที่เรามีโอกาสไป full review ทีดีกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องสมรรถนะการขับขี่บ้างดีกว่าครับไป โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองขับกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอกทุกคนก็คือตัว Athlete เนี่ยสิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือคุณจะได้พวงมาลัยไฟฟ้า EPS มาด้วยนะครับสิ่งหนึ่งถ้าคุณยังจำกันได้ตอนที่คุณดูรีวิวตัว Triton Ultra ที่ผมขับก่อนหน้านี้เนี่ยผมมักจะบอกอยู่เสมอว่าน้ำหนักพวงมาลัยของมันเนี่ยในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยแอบจะหนักไปสักนิดนึงมันเพิ่งจะรู้สึกดีตอนที่เราขับรถตอนที่รถเริ่มมีความเร็วแล้วประมาณนึงน้ำหนักเบาใช้ได้เลยนะครับเบาแบบเบาดีด้วยอ่ะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Ranger นั่นแหละนะครับที่ให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาตัวนั้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจัดว่าเบาเบาชนิดที่ว่าแบบ อีกนิดก็รถเก๋งแล้วอะนะครับคือเบาแบบระดับรถเก๋งเลยแต่คันนี้เนี่ยถามว่าเบา มันเบากว่ากระบะทั่วไปไหมใช่แต่มันไม่ได้เบาถึงขั้นรถเก๋งซึ่งส่วนตัวผมอ่ะผมชอบ feel แบบนี้มากกว่าเพราะว่าเวลาขับแล้วอ่ะอย่างน้อยมันยังรู้สึกว่ามีความเป็นกระบะอยู่นะครับแล้วมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เบาน่าเกลียดอ่ะดูดิเนี่ย หักพวงมาลัยนิดเดียวเนี่ยครับหักไปได้เลยไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับ แล้ว เนี่ยตอนนี้เนี่ยน้ำหนักถึงจะเริ่มหนักขึ้นมาพอความเร็วมันแตะสักประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถึงจะหนักขึ้น แล้วก็ยังหนักอยู่ในจุดที่กำลังพอดีอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนขุนช่างเคียนนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ โค้งเนี่ยหักศอกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผู้ที่ประสบการณ์ในการขับรถยนต์เนี่ยยังน้อยทางแคบแบบนี้อาจจะรู้สึกว่ามันอันตรายนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเอาตัวขนาดรถเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ลองขับดูเนี่ยเต็มถนน1เลนพอดีเลยถ้าใครเคยขึ้นมาตัวเขาเรียกอะไรเคยขึ้นมาตัวขุนช่างเคียนนะครับจะรู้เลยว่าทางช่วงตั้งแต่หลังพระตำหนักภูพิงขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเลนเดียวแล้วนะครับจะค่อนข้างแคบกลับมาที่น้ำหนักตัวพวงมาลัยนะครับตอนนี้เราวิ่งด้วยความเร็วประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับน้ำหนักเนี่ยหนืดกำลังดีนะครับคือส่วนตัวผมอย่างที่บอกจริงๆแล้วอ่ะไททันตัวใหม่เนี่ย ข้อกังวลของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยมันมีแค่เฉพาะตัวล่างที่ต้องขับตอนความเร็วต่ำแล้วมันรู้สึกหนักเกินไปแต่ตอนนี้เนี่ย น้ำหนักดีใช้ได้นะครับเนี่ยดูสิลงได้เรื่อยๆเลยนะครับเอาเป็นว่าในเรื่องของตัวพวงมาลัยเนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคนะครับทั้งความเร็วต่ำที่เรากำลังขับอยู่ตอนนี้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมแอบไปขับที่ความเร็วสูงมาแล้วนะครับก็คือไปขับก่อนมาแล้วนี่แหละนะครับระหว่างทางก็พบว่าน้ำหนักพวงมาลัยของตัวไททันตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับมีความหนืดกำลังดีเลยเวลาขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยก็ถือว่ามั่นใจใช้ได้นะครับมั่นใจกว่ารถกระบะบางคันด้วยซ้ำนะครับที่เป็นกลุ่มเจ้าตลาดกลุ่มเจ้าตลาดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถกระบะแล้วเซ็ตมาแบบเน้นบรรทุกช่วงล่างก็เลยจะโยนนิดนึงพวงมาลัยก็จะมีความโยนไปด้วยแต่คันนี้ไม่ใช่คันนี้เนี่ยพวงมาลัยต่อให้ขับด้วยความเร็วสูงก็ยังรู้สึกว่ามันมั่นคงและมั่นใจอยู่นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันสอดรับกับเรื่องของ ตัวพวงมาลัยที่มั่นใจเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวที่ มันสั้นลงพอรัศมีวงเลี้ยวสั้นลงมันมีผลอะไรตามมาก็คือในเรื่องของความคมของพวงมาลัยนะครับเวลาที่คุณหักเลี้ยวแต่ละครั้งเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยโอเคความเร็วจะไม่ได้สูงมากนักแต่ที่ให้คุณดูก็คือผมไม่ได้หักพวงมาลัยเยอะนะ เนี่ย โค้งมันแคบนะแต่คุณดูองศาการหักพวงมาลัยสิคือถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยผมอาจจะต้องหักแบบวูบมาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยหักศอกอีกอันนึงดูสิปึ๊บ เนี่ยไม่เยอะ นะครับไม่เยอะในจอเนี่ยอาจจะดูเหมือนเยอะแต่ถ้าคุณเทียบกับกระบะ ของแบรนด์อื่นอะไรพวกนี้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ย มันเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างคมใช้ได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ไททันก็เป็นรถที่พวงมาลัยค่อนข้างคมอยู่แล้วนะครับอาจจะบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคมเกินไปด้วยซ้ำแต่ผมว่าไม่นะมันทำให้รถเนี่ยมีความคล่องตัวสูงเลยนะครับนี่ตอนนี้เนี่ยขับมาตึ๊บ ตึ๊บ ใช้ได้เว้ยบอกเลยว่าไปได้สบายๆนะครับนี่ยังเป็นเรื่องพวงมาลัยอยู่นะทีนี้ถัดจากเรื่องพวงมาลัยที่เราจะพูดกันต่อก็น่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างกันบ้างนะครับสำหรับช่วงล่างของตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะว่า เท่าที่ผมไปคุยกับทาง R&D ช่วงล่างของตัวนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะได้เครื่องยนต์ที่แรงกว่าเดิมแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงล่างของตัว Triton Athlete เนี่ยไม่ได้มีการ setting ให้แตกต่างจากตัวUltra เลยนะครับคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับ4ช่วงล่างมันก็เซตมาเหมือนกับตัว Ultra ขับ4เลยก็คือช่วงล่างของตัวนี้นะครับมันจะยังคงมีความเป็นไททันอยู่นั่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณหักพวงมาลัยเร็ว1 2 วึบ เงี้ย รถมันจะมีการเอี้ยวตัว ค่อนข้างเร็ว นะครับคือรถบางคันเนี่ยเท่าที่ผมรู้เนี่ยมีคันไหนบ้างที่มันเอี้ยวตัวไม่เร็วเจ้าก้าว
ที่เอี้ยวตัวไม่เร็วนะหนึ่งอะฟอร์ด อ่า ก็มีแค่นี้ป่าว
ใช่ก็มีแค่ฟอร์ดที่เอี้ยวตัวไม่เร็วก็คือเอี้ยวตัวไม่เร็วในที่นี้ก็คือพอคุณหักพวงมาลัยปุ๊บรถมันยังคงรักษาระนาบของมันอยู่
ใช่
นะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยก็มีหมดใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าไททันเนี่ยเอาจริงๆอะไททันอะเอี้ยวตัวเร็วสุดหรือเปล่า
อ่า ถ้าเลี้ยวเร็วสุดเหรอเร็วสุดก็ยังเป็นดีแม็กอยู่อะ พูดตรงๆนะ ดีแม็กเอี้ยวเร็วกว่าแล้วก็เอี้ยวเยอะกว่า อันเนี้ยเอี้ยวเร็วน้อยกว่าแต่ก็เอี้ยวน้อยกว่าเหมือนกัน
ใช่คือมันเอี้ยวเร็วอ่ะแต่มันไม่เยอะมันเอี้ยวแค่แบบนึกยึกเดียวอาจจะประมาณแบบนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวลองลงนิดนึงกึ่ง
แต่ถามว่านุ่มไหมนุ่มนะ
นุ่มนุ่มคือเรื่องของการเอี้ยวตัวอย่างที่บอกมันเอี้ยวตัวอยู่มันยังมีการเอี้ยวตัวอยู่ซึ่งความเอี้ยวตัวในที่นี้เนี่ยสิ่งที่เป็นข้อเสียเลยก็คือถ้าคุณไปกับคนที่เขาเมารถง่ายนะครับเขาเมาง่ายแน่นอนแป๊บเดียวเขาเมาแน่นอนยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ สาวพวงมาลัยเร็วสะบัดพวงมาลัยเร็วรับรองแป๊บเดียวเขาเมาดังนั้นเนี่ยวิธีการขับรถคันนี้เนี่ยคุณจึงต้องกะจังหวะพวงมาลัยให้แม่นเปิดไลน์ให้กว้างแล้วค่อยๆสาวพวงมาลัยแล้วจังหวะการเขาเรียกอะไรการเอี้ยวตัวของมันเนี่ยถึงจะ smooth มากขึ้นนะครับ smooth ในแบบที่ควรจะเป็นโอเคครับ มาต่อที่เรื่องไฮไลท์สำคัญสุดบ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์อย่างที่บอกไปครับว่า Athlete ตัวนี้เนี่ยจะมีสมรรถนะในเรื่องเครื่องยนต์ที่แตกต่างจากไททันตัวอื่นเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่า Athlete ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวรถรุ่นปกติเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ที่เป็น Athlete สำหรับไททันตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะได้เครื่อง 4N16 นะครับที่มีชื่อว่าHyper Power X กำลัง2นะครับคือตัวปกติเนี่ยมันจะเป็น Hyper Power X เฉยๆตัวนี้เนี่ยจะเป็น Hyper Power X กำลัง2ซึ่งในที่สุดครับก็จะมีความสามารถในการปั่นแรงม้าได้มากถึง 204 PS แล้วนะครับแล้วแรงบิดสูงสุดก็จะอยู่ที่ 470 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เป็นแบบ flat torque นะครับส่วนตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอยู่ยังไม่ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติหลายสปีดแบบ 8 9 10 สปีดถามว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง จริงๆอ่ะเท่าที่ผมลองคุยกับทาง R&D ครั้งนั่นแหละนะครับเขาบอกว่าตัวเกียร์เนี่ยมันไม่ได้มีการ set up อะไรใหม่เลยแต่เท่าที่ผมลองขับดูเนี่ยผมว่ามันต่างเว้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าแรงบิดมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยไออาการที่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยทำไมขับแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันแอบตื้อๆเกียร์มันแอบอมๆจังหวะอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นว่าพอมาขับตัวนี้เนี่ยเกียร์มันทำงานกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมมองว่ามันก็ยังคงเหมือนทางมิตซูบิชิอ่ะก็ยังคงเซต ตัว ECU อะไรพวกนี้ให้มัน save เกียร์หรือ save อะไรบางอย่างอยู่เพราะว่าในขณะที่ตอนที่เรากดคันเร่งแบบ 30% ไปจนถึงประมาณไม่เกิน 60% อัตราเร่งเนี่ยมันมีความติดเท้าเว้ยมันมีความเร่งแล้วแบบมันไปมันไปมันไปแต่มันไม่มีความพุ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแม้แต่เจ้าก้าวลองเองเนี่ยก็รู้สึกใช่ไหมว่ามันไม่ได้พุ่งเลย
อืมไม่
ใช่ไหมคือ แต่ถ้าเราลองมานึกดูอะ กระบะคันไหนบ้างที่เหยียบแล้วมันพุ่ง เท่าที่นึกออกตอนนี้มีแค่รีโว
รีโวกับ D-Max ในช่วงต้น
ใช่ที่เหยียบแล้วแบบปรื๊ดไป แม้กระทั่งตัวเรนเจอร์นะครับที่เป็น 210 แรงม้านะครับแรงที่สุดในกระบะตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ดึงเท่า แล้วนิสัยเนี่ยมันจะมีความนิสัยของเครื่องตัวนี้ถ้าให้ผมพูดง่ายๆมันจะคล้ายกับเครื่องยนต์ 2.3 ของนาวาร่านะครับคือเป็นลักษณะเครื่องยนต์ที่มีย่านกำลัง ให้เรียกแบบกว้างๆนะครับคือถ้าคุณเหยียบสุดเนี่ยจุ่มสุดมันจะไม่พุ่ง แต่ถ้าคุณเหยียบแบบเขาเรียกอะไรค่อยๆกดเนี่ยมันจะไหลแล้วมันจะไหลแบบยาวๆเหยียบเมื่อไหร่ก็มาเหยียบเมื่อไหร่ก็มานะครับยิ่งถ้าตอนขับในช่วงทางลาบนะครับตอนที่คุณขับแบบสมมุติคุณอยากจะเร่งแซงนะครับผมไม่แนะนำให้คุณจุ่มสุดถ้าคุณสะกิดแบบนิดเดียวอ่ะแบบเนี้ยรถอ่ะจะมีอัตราเร่งที่ฉิวกว่านะครับแล้วมันฉิวแบบ เอาง่ายๆอ่ะผมพูดเลยนะอย่าไปฟ้องกันทีหลังนะขึ้น160 180ได้เลยนะครับแป๊บเดียวสบายๆแป๊บเดียวถึงแล้วรถยังนิ่งอยู่ด้วยนะครับอันนี้คือทางตรงนะไปได้สบายๆแล้วอย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยผมขึ้นมาบนดอยสุเทพนะครับโอเคอาจจะเป็นขาลงแต่ตอนขาขึ้นเนี่ยผมสามารถเหยียบได้แบบ ไหลๆมาเรื่อยๆสบายๆนะครับในช่วงความเร็วสูงเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรถมันไหลอยู่นะครับยังไงรถมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วถ้ารถมันมีความเร็วไหลขึ้นแต่ถ้าคุณขับแบบต่ำๆแบบสมมุติคุณติดรถคันข้างหน้าอยู่อะไรพวกนี้รถช้าแล้วคุณอยากจะเร่งแซงคุณกดคันเร่งนิดเดียว นิดเดียวจริงๆแล้วรถมันจะไหลขึ้นเลยง่ายๆสบายๆผมบอกเลยว่ากำลังของรถคันนี้เนี่ยเหลือเฟือมากๆนะครับแล้วก็ สามารถใช้งานได้ง่ายจริงๆคือถ้าเทียบกับรถไททันตัวก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะผมยังไม่มีโอกาสได้ขับไททันตัวหน้าจีนแล้วก็ตัว Minor Change ก่อนจะปรับมาเป็นโฉมนี้แต่ถ้าเทียบกับไททันตัวหน้าเต้ยโศกที่ผมเคยขับเนี่ยผมว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะมีอาการอมๆเวลากดคันเร่งปุ๊บมันจะอมๆมันจะมีแบบอืดแล้วค่อยขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยมันจะอืดขึ้นยาวๆง่ายๆสบายๆแค่อาจจะไม่ได้พุ่งเท่ากับรีโวหรือว่า D-Max นะครับ feel เนี่ยอย่างที่บอกมันจะค่อนไปทางตัว Ranger ซะมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเฮ้ยถ้าลักษณะคันเร่งแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจสายซิ่งเลยเสียทีเดียวนะครับแต่น่าจะถูกใจสายชิลทั้งหลายมากกว่าเพราะว่าเอ้ย feel มันเอาง่ายๆคือเอา feel ลุงแล้วกันนะครับ feel ลุงแล้วกันหรือ feel คนที่แบบ ชอบความชิลๆสบายๆกดคันเร่งแล้วแบบไปไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเสริมกันอีกนิดแล้วกันนะครับในเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องพูดเพราะว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อของรถคันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อที่สามารถขับเคลื่อนในลักษณะของ full time ได้ที่บอกไม่เหมือนชาวบ้านก็คือขับ4ของชาวบ้านเนี่ยมันจะเป็นการล็อกเพลากลางนะครับแล้วก็เฉลี่ยแรงบิดเป็นแบบ 50-50 ซึ่งถ้าคุณขับด้วยโหมดนั้นตอนฝนตกหรือตอนถนนปกติเนี่ยหน้าเนี่ยมันจะมีอาการ under และมีอาการขืนนะครับแต่สำหรับตัวนี้ไม่ใช่หน้าเวลาคุณปรับเป็นระบบขับ4นะครับซึ่งมันจะใช้คำว่า 4H เฉยๆเนี่ยนะครับ หน้ามันจะแน่นขึ้น แน่นขึ้น คมขึ้น รู้สึกว่ามันแบบมันเกาะขึ้นอ่ะมันมั่นใจขึ้นนะครับ โดยที่ไม่มีอาการขืนเลยเว้ยนะครับ มันจะขืนแค่ก็ต่อเมื่อคุณเข้าโค้งเร็วเกินไปจริงๆ แต่มันไม่ได้ขืนเพราะว่าแบบอาการเฟืองท้ายแบบ ล็อกหรือว่าขัดกันเลย ไม่มีอาการนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจจริง ๆ คุณไปขับ เจอฝุ่นเจอฝน หรือ เจอทางลื่นๆจริง ๆ คุณปรับเป็น 4H ของคันนี้เนี่ยมันสามารถไปได้จริงๆนะครับ ถ้าจะดีกว่านี้ก็คงต้องเป็น Raptor แล้วนะครับกล้าพูดเลยจริง ๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบ All New Mitsubishi Triton Athlete รุ่นใหม่ ส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าประทับใจหลายอย่าง ถ้าไม่นับเรื่องหน้าตาที่ต้องบอกว่าแล้วแต่คนจะชอบนะครับ หน้าตาของมันเนี่ยดูแล้วมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วดูเหล่ท่อหล่อเท่ทุกคันนะครับ ตัวนี้สีดำก็ดูดิบดุดัน ตัวสีขาวตรงนู้นก็ดูสวยสง่างาม และตัวสีส้มตรงนี้ก็เป็นตัวรถที่สีมีความโดดเด่นที่สุด เพราะว่าสีส้มตัวนี้เป็นสีเฉพาะรุ่นนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องหน้าตาแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวรถ Athlete ครั้งนี้ที่มีความพิเศษกว่ารถไททันรุ่นอื่นก็คือ อย่างแรกตัวระบบ ADAS ที่ใส่มาค่อนข้างจะครบที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งสามารถแก้จุดบอดก่อนหน้านี้ได้เป็นอย่างดี พอตัวนี้ได้พวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บการใช้งานในเมือง หรือว่าการขับในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณขับในเมืองเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยถือว่าเบาแล้วก็หน่วงกำลังดีเลยนะครับแล้วตอนขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยก็ถือว่ามีความมั่นคงและมั่นใจเป็นอย่างดีนะครับอย่างเครื่องยนต์ของตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่มีการเพิ่มแรงม้านะครับใส่เทอร์โบคู่เข้าไป ปรับ boost ให้เยอะขึ้นนะครับปรับแรงบิดให้สูงขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่มีความพุ่งพล่านมากนักเหมือนกับพวก Revo หรือว่า D-Max เอยแต่ถ้ามองในเรื่องของการใช้งานจริงๆอ่ะกับอัตราเร่งเท่านี้ผมถือว่าพอแล้ว แล้วมันยังสามารถไหลขึ้นได้ยาวไหลไปได้เลยสบายๆนะครับแป๊บเดียว 104 105 106 ที่สำคัญคือผมต้องบอกก่อนนะว่าตัวรถไททันรุ่นนี้เนี่ย มันเป็นรถที่นิยมในญี่ปุ่นเว้ยนะครับคือในญี่ปุ่นเนี่ยผมจำได้ว่าจริงๆอ่ะ Ridebuster เราเคยขึ้นข้อมูลไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเปิดจองแค่เดือนเดียว ยอดจองทะลุ 1,500 คันไปแล้วนะครับคือเฮ้ยมันเป็นตัวเลขที่สูงมากนะเพราะว่าเท่าที่ผมถามทางมิตซูบิชิเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาคาดหวังไว้ว่าจะขายได้แค่ประมาณ500 คันเท่านั้นเพราะว่ารถกระบะในญี่ปุ่นอ่ะคุณนึกสภาพดิจริงๆอ่ะชาวญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็นสายแบบว่า เลือกใช้รถตามความต้องการแบบตรงเป๊ะถ้าจะบรรทุกก็ซื้อรถบรรทุกเล็กไปเลยถ้าจะใช้งานในเมืองก็ซื้อเคคาไปเลยเขาจะไม่ค่อยซื้อรถกระบะมาใช้งานเท่าไหร่นักแต่ปรากฏว่าพอไททันตัวเนี้ยกลับไปทำตลาดในญี่ปุ่นอีกครั้งเนี่ยมันดันขายดีมันดันจับจองดีซึ่งเหตุผลเท่าที่ทราบเนี่ยคืออ่ะข้อแรก รถกระบะในญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอยู่แค่2รุ่นเท่านั้นที่ขายอยู่ในตอนนี้ก็คือ Revo และไททันที่เพิ่งเข้าไปแต่พอไททันเข้าไปปุ๊บทำไมมันถึงกลายเป็นว่ามันขายดีกว่า Revo เพราะว่า Revo ที่ขายในญี่ปุ่นเนี่ยเป็น Revo ที่ มีแค่หน้าตาที่เหมือนกับ Rocco ในบ้านเรา แต่ออปชันเนี่ยไม่ได้สูงเท่าไหร่นัก แต่ว่าตัวไททันตัวนี้เนี่ยที่ขายในญี่ปุ่นคือไททันตัวนี้เลยนะครับเป็นไททันที่ได้ออปชันเต็มเลย ชาวญี่ปุ่นก็เลยชอบฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Ridebuster กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของน้องที่ถือกล้องอยู่นะครับ ก็คือน้องก้าวนะครับจากไทยไดเวอร์นะครับฝากกันด้วยนะครับ แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ผมขอตัวลาเราไปก่อนไปกินข้าวแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ